สบายดีพี่น้องมาสุขุสุขคนเด้อจ้า มื้อนี้เฮาก็สิพากันเข้าไปเยี่ยมพ่อหวันแม่น้อยสนางก็สิไปหับน้องนัดแล้วก็ก็อ้นเข้าไปนำกันเด้อพี่น้อง เด้บ่าวอุ้ม บ่าวอุ้ม
พี่น้อง
这就来呢，这这来呢。
จะอึด จะไปดแมนหมดละ วันนี้เฮาก็เกียมไปหับอันน่ะน้องนัดกับบ่าวอ้นเลยพี่น้อง เฮาก็มาฮอดเฮือนน้องนัดเฮือนเอ่ออ้นเลยเด้อพี่น้อง สนางก็ไปเอิ้นซออันน่ะเอิ้นอ้นกันเด้อพี่น้อง
ลืมลืมลืม
บ่าวอ้น
เอาดอกไม้มาฝาก
ขอบใจขอบใจโอ้ สบายดีพี่น้อง
เพิ่นยังแย่งดอกไม้อยู่
หากะอาบน้ำหัน
บ่
เดี๋ยวอาบน้ำแป๊บหนึ่งบ่โดนดอก
เออ เอิ้นน้องนัดก่อน
คนข่อยหากะอาบน้ำพี่น้อง
<laughs>
ยังหายใจลืมตาอยู่
น้องนัด
โอ้ยตายแล้วโตแล้วขนาดนี้
น้องทอง
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สนางก็ได้เข้ามาฮอดสวรรค์แล้วเด้อพี่น้องฮอดตลาดโลกอะ ตลาดโลกสวรรณเขต
ไม่ชอบผู้หาย
เด้อพี่น้อง วันนี้เราก็ได้เข้ามาฮอด ตลาดหลักแปดแล้วเด้อพี่น้อง
เออมีคนก็สิ
เวลานี้จะเป็นตลาดหลักแปดนะ รถก็หลายๆ ข้างหน้าเราจะเป็นนั่นวงเวียนไดโนเสาร์เด้อพี่น้อง
เรียนในเรือเจ๋า
วงเวียนไดโนเสาร์บ้านน้องเมว
ดู
น้องมิวจุงไดโนเสาร์ลงไปกินน้ำคลองเด้อลูก จุงได้บ่
ก็ได้
<laughs> จุงบ่ได้ เนี่ยพี่น้องวงเวียนไดโนเสาร์สวรรณเขต
แม่
วันนี้เราก็จะมาฮอดเดินบ้านหลักสี่เด้อพี่น้อง เดินบ้านหลักสี่นี่แหละที่ว่าคนมาแต่ไทยแล้วกักขังอันนี้พี่น้องกักขังสิบสี่มื้อค่ะ กักตัวไว้ ถ้าผู้ใดมีเชื้อแล้วเพิ่นจะส่งเข้าโรงหมอแขวงผู้ใดเป็นแห้งๆแล้วเพิ่นจะส่งขึ้นมาเวียงจันทน์พู้นแหละ ตัวนี้จะแม่นเป็นศูนย์การค้าไอเต็กสะหวันนะเขตเด้อพี่น้อง
นี่อันนี้มันเป็น มันไม่รู้
เป็นศูนย์การค้าไอเต็กสะหวันนะเขต
น้องอย่างนี้
แต่เพิ่นจะปิดแล้ว โควิดเข้าแล้วเพิ่นปิด ตอนหน้านี่ก็จะเป็นวงเวียนองค์หมั่ง เส้นไปห้องหมอแขวงเด้อพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นเส้นตัวเมืองของแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้อง
จันจาไข่ยังจาไข่มด ห่างจาไข่มุด
ท้องฟ้าก็คือสีบดๆคือฝนสิตกนี่แหละเนาะ
ห่างจาไข่ ห่างจา
เออพอวันคล้ายๆคนของเรา
ห่างจา
เกี่ยวเอ้ยเกี่ยวเอ้ย
เก่ง
บัดนี้สาวนางมาก็สิฮอดโรงหมอแขวงเด้อพี่น้อง ซอยทางโรงหมอแขวงก็มีแต่แบบเรือนยุคเก่าพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
งามเลย
ธนาคารพัฒนาลาว
งามเลยตุ๊กแดงไปงาม
ถ้าตกแต่งใหม่ก็งามเด้อพี่น้อง
เด็ก
นี่ร้านเพิ่นตกแต่งใหม่
แม่นั่นวะ หอดแล้วบ่หันหมอแคน แม่บ่หอด
ข้างหน้านี่นะ
อัน อันนี้บ่หอด
เนาะลูกพุ่นทางหน้าพู้นลูกโรงหมอแขวง
แม่
ร่มไม้นี่ก็ใหญ่ร่มเย็นเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่บ่หอด
แม่นกกไม้นี่ฮอดบ่
ว้าวมีรถมีทางเขาข้างในเต็มหมดเลย
ฮอดร่มไม้เขียวสุ่มเย็นพี่น้อง จะสิได้จอดไกลเนาะ โอ้
เออหัวที่จะอยู่
มาหลายอีหลีพี่น้อง รถมาโรงหมอ จอดยาวเลย
ที่จอดได้ได้เฮานะ
เขาจะมาเวียนทางหน้านี่มันมาหมอ
ผู้มาฝากท้องก็มีผู้ป้าโต๊ะ ย่างมาไกลๆตึกพิเศษ มันเต็มหมดเลยเนาะ บัดนี้ค่ะ
ข้างในเต็มแล้วเนี่ยจอดอยู่เนาะเต็มได้เต็มมาเลย
เด้สลิปรีบเข้านี่บ่ได้บ่ บัดนี้เราเข้าฮอดในเพิ่นก็จะบ่ให้ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เราก็ได้ลงมาฮอดโรงหมอแล้วเด้อพี่น้อง
เออเนาะชั่วโมงนึง
ร้านขายเครื่องหน้าโรงหมอ สามล้อ มาอุ้มเพิ่นก็อุ้มลูก
นี่เดี๋ยวจะมา
มันจะเป็นโรงหมอแขวงเด้อพี่น้อง
เป็นว่าว่า
เขาจะใส่อันนี้เขาใจต่อ
พอแล้ว
สาวนางได้ถ่ายสำเนียงก่อนเด้อพี่น้องเพราะว่าอยู่ในห้องหมอเพิ่นบ่อยากให้ถ่ายรูปลงปานใดหั้นนะ บัดนี้เราก็ได้ขึ้นมาฮอดหม้องมาหาแม่น้อยเด้อพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้อง
<laughs> จำบ่ไหว
สบายดีพี่น้อง
ยายนิด <laughs>
สบายดีพี่น้อง
คันสาวนางสิเข้าไปทางข้างในก็ย้านเพิ่นฮ้ายเด้อพี่น้อง เข้าไปหลายคนก็ย้านเพิ่นเว้า
แม่ขี่น้ำข่อยก็ได้อยู่แม่นะ
เด้พ่อวันกำลังอะนะ กำลังสิพากันออกเมื่อพี่น้องเอ้ย
มันนั่งหลายคนมันยาก
บ่าวอุ้มกับ กาหน้าโซมเอาเพิ่น แล้วก็บ่าวกุ้งพร้อม เสียงวนหลายก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยววันนี้เราก็สิเตรียมโตวกลับไปเด้อจ้ะพี่น้อง คือบ่มีอะนะบ่ล้อล้อเข็นบ่มีบ่ซะใส่ล้อเข็นอยู่เอาหั้นนะ
เรากินย่างเองเราอะ
เออ
เพราะว่าเราสิจับขา
เออ ถ้าเจ็บหรือบ่เจ็บเนาะ
เราขึ้นรถใหญ่ นางเลย เอากับเจ้าขี่รถจักรเมื่อไรถึงเอารถใหญ่มือ เออเจ้าขี่กับคอยมันบ่หลายคนเออ
นี่ พอวันกับบ่าวอุ้ม
ขี่กับแม่นี่ล่ะ
ไปบัดนี้เราก็เมือเฮือนเมือซานเฮาพู้นแหละ มาอยู่เฮือนอยู่ซานพู้นแหละ
โอ้ยเอารถเข็นดีกว่าไปนะเอารถเข็นดีกว่าไป
เออเอารถเข็นเอา เอารถเข็นเอา
รถรถนั่นยู่นะล้อยู่นะ
ล้อหั้นเด้ เอาล้ออยู่เอาฮะ
ตาม
เบากุ้งกำลังไปเอาด้วยค่ะ
เออล่ออยู่
เออ เอาล้ออยู่เอา
ไปเอาเฮ้ยเฮ้ย
พอวันเพิ่นย่างบ่ได้เด้อพี่น้อง เพิ่นย่างแล้วเพิ่นเป็นวิน แล้วใส่เตียงเอาอยู่ออกไปใส่รถอยู่นอก บ่
สบายดีพี่น้อง
พอวันก็
เออก็ถ่ายกันก็ได้
บ่อุ้มให้ลงไปถ่ายลมได้บ่มันแดดแล้วได้จังได๋เราเป็นวินไหน ยังไปถ่ายอยู่ห่มนะผมไปหาน้ำมันนัดพ่อลูกไปถ่ายนัดน้ำมันนัดถูกไหม เออไปถ่ายน้ำมันนัดพี่มาพี่มาค่ะ บ่อุ้มเพิ่นกำลังจะไปตู้รถเอารถมาเด้อพี่น้อง อันนี้ห้างที่พากันกลับก่อนเด้อพี่น้อง แม่น้อย
ได้นอนบัดคืนแล้วพี่น้อง
คลิปนี้สาวนางก็สิขอลาไปก่อนเด้อจ้า พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวนางพาแซ่บเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
สาวนอนกลับไปเด้อสิว่าเนาะ เราว่าเราสิมาเลยสับ